สวัสดีครับ นิ้วเกี่ยวลวดวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาพบกับ เอฟเฟกต์ก้อนหนึ่งนะครับ จะเรียกว่าเอฟเฟกต์ก็ไม่ได้ เพราะว่าก้อนนี้ก็คือ looper นั่นเองนะครับ เป็น looper ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล เพราะว่าเป็น looper ก้อนเริ่มต้นที่มาในราคาที่ค่อนข้างจะเข้าถึงง่ายนะครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ห้องซ้อม แปดแปด Boy Music นะครับ ก็ถ้าใครที่สนใจจะซ้อมดนตรีก็ทักไปที่เพจของ แปดแปด Boy Music ได้นะครับ หรือว่าเครื่องดนตรีมือสองก็มีจัดจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ใครสนใจก็ลองเข้าไปดูที่เพจของเขาได้นะครับ ติดต่อไปหาพี่บอยได้เลยนะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวห้องซ้อมเนาะเราจะมาพูดถึงเจ้า looper ก้อนนี้กันนะครับ ตัวนี้เป็น looper จากค่าย Kokko นะครับ รุ่น เอฟ แอล พี สอง Mini SOS Looper นะครับ ราคาเปิดตัวมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงง่ายมากๆนะครับ อยู่ที่พันต้นๆเท่านั้น อยู่ราวๆพันสองถึงพันสี่ประมาณนี้นะครับ คลิปที่แล้วนะครับ คุณแบงค์ฟองฟอดเขามีการถ่ายคลิปไว้แล้วว่าการ unbox ของมันเนี่ยข้างในประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่มี ฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม หมายถึงว่าไม่มีอุปกรณ์อื่นๆเพิ่มเติม เช่น เรื่องของตัวจ่ายไฟนะครับ ไม่มี power supply มาให้ มีแต่ก้อนเปล่าๆ รูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยทำจากอลูมิเนียมถือว่าเบามากๆ ก้อนเล็กมากๆครับ dimension เขาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเอ็ด นะครับ เก้าสิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างของเขาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร และความสูงจากพื้นขึ้นมาประมาณที่ ห้าสิบสาม มิลลิเมตร ถือว่าเป็นก้อนที่พกพาง่ายนะครับ พิเศษคือรุ่นนี้เขามากับปุ่มนี่แหละครับ สวิตช์แบบ Soft Touch นะครับทำให้กดเข้าไปได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ไม่ต้องรู้สึกว่ามันกระด้างกระเดื่องอีกแล้วนะฮะ แต่หน้าตาของเขาต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นไม่มี interface ใดๆมาให้นอกจากไฟ แอล อี ดี แสดงผลนะครับ และมีปุ่มควบคุม volume ของเสียง looper มาให้นะครับ มี หนึ่ง Input หนึ่ง Output เป็น ที อาร์ เอส ปกติ จ่ายไฟด้วย ดี ซี เก้า โวลต์ กินไฟอยู่ที่ประมาณ สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ซื้อก็เผื่อตังค์ไว้ซื้อ power supply ด้วยแล้วกัน แต่อย่างที่บอกครับเป็นก้อนเริ่มต้นงานจากจีนนะครับ แต่ต้องบอกว่างานประกอบค่อนข้างดีมากๆ เราจะให้เจ้าของของเขานะครับ คุณแบงค์ฟองฟอดได้มารีวิวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของมันกันเลยนะครับ โอเค ไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณแบงค์แล้วนะฮะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะให้คุณแบงค์รีวิวในมุมของคนใช้งาน เพราะอันเนี้ยคุณแบงค์ซื้อมาใช้เองจริงๆนะครับ ไม่ได้มีสปอนเซอร์จากร้านอะไรนะครับ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ให้เขารีวิวให้ฟังนะครับ โอเค คุณแบงค์เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนาะนะครับ
ครับได้ครับได้ได้ได้
อยาก อ่ะเชิญครับ
อ่าตัวเนี้ยก็คือ ที่ผมจะแนะนำเพราะว่าเราซื้อมาเนี่ยเหมือนกับว่ามันช่วยเราฝึก ฝึกเอ่อฝึกทักษะได้ดีครับผมคือได้ทั้ง
อืม อืม
improvise ได้หรือว่าจังหวะอ่าได้หลายอย่างเลย
อ่า ครับ
คือมันหลากหลายมากก็ ตัวนี้อย่างที่รู้กันคือมันไม่ใช่เอฟเฟกต์ที่เป็นเสียงนะฮะ อันนี้บอกก่อนมันเป็นเอฟเฟกต์ที่เราเอาไว้บันทึกหรือ
อืม
record มันลงไปอะฮะ แล้วก็คือตัวคือตัวนี้คุณสมบัติพิเศษเลยคือมัน overdub ได้
อืม
จะกี่อันก็ได้ครับจะกี่ลายก็ได้สิบลายยี่สิบลายคือได้หมดเลย อ่าแล้วก็สามารถอัดได้ประมาณห้านาที ซึ่งมันเยอะนะฮะในราคานี้ถือว่าเยอะเลยห้านาที
อ่าโอเค
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมลอง
เดี๋ยวลองลองอัด loop แรกดูก่อน
ได้ได้ได้อ่ะ
อ่าให้คุณผู้ชมลองดูว่า loop แรกอ่ะ วิธีการทำงานทำงานกับมันยังไง โอ้แล้วก็สามารถเร่งเสียง loop ได้เนาะ
ใช่ครับผม
โอเค
อ่ะสมมติ เดี๋ยวนะปิ๊กผมไปไหนวะอ๋อนี่นี่ครับ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเอา ลายสองเข้าไปอ่ะโอเค
อ่า แค่นี้เอง
ใช่ครับ ทีนี้เราก็ จะรอช้าอยู่ใหญ่แล้วก็ใส่เลย ก็ประมาณนี้เราก็
อืม
เราก็ไอ้นี่ได้เลยครับ
สมมุติจะลบลบลบ ลบล่าสุดออก
อ่าได้เราก็แค่ กดค้างอ่าหายแล้ว
อ่าแล้วเรียกกลับมาได้ไหม
ได้ได้ได้เรียก
เรียกกลับมาเรียกยังไง ถ้าเกิดเราต้องการเรียกเรียกเมื่อกี้ line harmonic กลับมา
อ่าโอเคเราก็แค่กดเหมือนเดิมเลยครับ อ่ามาแล้ว ก็ก็คือ
อืม
redo หรือ undo เนี่ยคือกดค้างครั้งครั้งเดียวจนไฟกระพริบแล้วก็ปล่อย
ได้หมด
ได้ได้หมดเลยใช่
ตอน record ไฟสีแดง พอตอน playback ก็เป็นสีเขียวทีนี้
ใช่ ใช่ครับผม
ฟังก์ชันลับที่เราเจอที่แบงค์เจอว่ามัน memory ได้ถึงขนาดที่ว่าถึงปลั๊กหมดแล้ว
อ่าโอเคมา
ก็ยัง mem ไว้อยู่
มันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวผมกด stop ก่อนนะ stop ก็คือกดสองครั้ง
อ่า
ติดติดกัน อ่ะ stop
อ่า ถ้าเล่น ถ้าเล่นก็กดสองครั้งติดต่อกัน
อ่ะโอเคอ่ะทีเนี้ยเราเฮ้ยเบื่อแล้วแม่งกลับบ้านเดียว
อ่า อ่า
ปุ๊บอ่ะถอดครับผมถอดออกไปเลยเนี่ยถอดปลั๊กออกไปเลยปุ๊บถอดออกให้อ่ะถอดออกไปเลยครับ ปุ๊บอ่ะ เราเราเราจะเสียบใหม่ อ่ะ เราก็เราก็เสียบใหม่ครับปุ๊บ อ่ะ ปุ๊บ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  ปุ๊บโอ้โหเมื่อกี้ขอโทษทีลืมปิดแอม มีเสียงเล็กเอ่อรบกวนเล็กน้อยอ่าสังเกตไหมครับว่า เวลาเราเสียบปุ๊บเนี่ยไฟเขียวมันขึ้นอยู่
อืม โอเค
มันขึ้นอย่างนี้อยู่แสดงว่ามันมีอะไรอยู่ในนี้
อ่า
เราก็ลองกดดูอ่ะอย่างที่เราบอกไปว่าเฮ้ยเมื่อวานอะเรา เราอาจจะ save ไอ้เมื่อกี้ไว้แล้วเราเอ้ย
อืม
ลืมลบ
เผื่อลืมเออคิดลายขึ้นมาได้เก็บไว้เอามาให้เพื่อนฟังต่อ
อ่า ใช่
จะทำเพลงก็ว่ากันไป
อ่า ใช่ครับผมแล้วก็ปุ๊บ
อ๋อกดทีนึงก็เล่นเลย
ใช่ครับเล่นเลย
โอ้ดับต่อก็ได้
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเลยอ่ะ
อ่าโอเค ก็ได้เลย แล้วแต่เรา
ใช่ครับผมมันมันก็สามารถต่อเนื่องได้เลย
ถ้าเราต้องการลบทั้งหมด
อ่ะ
เคลียร์ทิ้งทั้งหมด
กดสองครั้งเหมือนหยุดนะครับ
อ่า
แล้วครั้งที่สามอ่ะค้าง
อ๋อหนึ่งสองสามค้างโอเค
อ่าอ่า มันจะเป็นอย่างนี้ หายเลย
แค่นี้เอง
จบแล้ว
โอเค
ก็เราก็ค่อยกลับมาเล่นใหม่ ประโยชน์ของมันอย่างที่พี่ต๋องบอกเลยครับเวลาแบบเฮ้ยเราคิดลายออกอย่าเอาไปให้เพื่อนดู
อืม อืมอืม
อย่าเอาไปให้เพื่อนฟัง อย่าเอาไปให้ให้เพื่อนในในวงฟังแบบเนี้ย
อืม
เออ ก็อัดเก็บไว้
อืม
แล้วก็หยิบเจ้าตัวเนี้ยไป
อืม
ไปหาเพื่อนที่ห้อง หรืออะไรเงี้ยแล้วก็เปิดฟัง เฮ้ยเนี่ยกูอัดอันนี้มาได้อะ
อืม
ก็เปิดให้ให้เพื่อนฟังมันก็มันก็อยู่แบบเมื่อกี้เลยอย่างที่เราบอกเลยว่าถอดปลั๊กเก็บได้อะไรแบบนี้
ก็ใช้งานง่ายดี แล้วก็
ง่ายดีง่ายดี
ก็คุ้มค่าคุ้มราคานะ ตามตามสมรรถนะที่มันทำได้ แต่ที่ที่ชอบเลยนะคือเขาคิดมาแล้วว่าเอ้ย การใช้งาน looper เนี่ย ควรจะมีการ soft touch ของปุ่มที่เราเหยียบเข้าไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันเลยแบบใช้งานง่าย แล้วก็ดูใช้ชีวิตง่ายฟังก์ชันง่ายๆเนาะ
อ่ะใช้ชีวิตได้ และอีกอย่างหนึ่งเลยก็คืออ่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย
อืม
ผมว่านะ มันเหมาะสำหรับคนที่อยากฝึกตัวเอง อยาก improve ตัวเองอะไรประมาณเนี้ยฝึกจังหวะฝึกอะไรประมาณนี้ได้ครับผม
อ่า อ่าโอเค
โอเคเลยตัวนี้
โอเค
ถือว่าตอบโจทย์
อืม ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังคิดจะหาซื้อ looper แบบก็เริ่มต้นแบบนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ คือถ้าใครดูแล้ว เอ้ย ชอบสไตล์ของพวกเราชอบเอ่อการรีวิวจากมุมมองผู้ใช้งานจริงๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามหาอะไรแบบมาเรื่อยๆแล้วกัน วันนี้คงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงฝากช่องพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
one two three four.